สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีนะคะในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่PKIM 563 Channel นะคะ และคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์นะคะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังปักหลังนับตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 31 สิงหาคม ปี 2567 ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีธนู หรือจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ไปจนถึงวันที่ 14 มกราคม โดยประมาณนะคะ เอาละค่ะสำหรับโชคชะตานะคะของชาวลัคนาราศีธนูทั้งหลายนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังจากนี้ไป แม่หมอก็จะต้องบอกกับคุณนะว่าทิศทางชีวิตของชาวธนูนั้น ก็จะเริ่มดีขึ้นมาแล้วค่ะ เรียกว่าคุณนั้นนะคะจะสบายกายสบายใจมากขึ้นในระดับหนึ่ง เพราะอย่างน้อยที่สุดแล้วนะคะในตอนนี้ ดาวพุธก็จะกลับมาโคจรเดินหน้าได้แบบปกติ นั่นก็แปลว่าดวงการงานของคุณนะคะที่อาจจะต้องไปเจอกับปัญหาเกิดความติดขัดอย่างไรก็ตาม อย่างน้อยนะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังจากนี้ไป ชาวธนูคะคุณจะได้เริ่มเห็นหนทางเนาะในการแก้ไขปัญหา หรือมีโอกาสที่คุณจะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะหรือถ้าหากเราจะมองในประเด็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ใดๆ ก็ถือว่าชาวธนู คุณจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะว่าคุณนั้นจะเลือกไปต่อหรือว่าพอหรือว่าหยุดอยู่แค่นี้กับความสัมพันธ์ที่กำลังทำร้ายคุณอยู่นะคะ และอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่แม่หมอมองว่าสำคัญมากๆนั้น ก็จะเป็นดาวอาทิตย์นะคะ ดาวเจ้าเรือนศุภะที่กำลังจะย้ายออกจากตำแหน่งมรณะในวันที่ 17 สิงหาคมค่ะ เมื่อดาวอาทิตย์ย้ายกลับเข้าบ้านนะคะ ย้ายกลับเข้าเรือนตน จะมีมาตรฐานเข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดี ก็แน่นอนนะคะว่าเมื่อดวงดาวเขาย้ายไปอยู่ในราศีธาตุไฟนั้น ก็จะทำมุมตรีโกณนะคะมาถึงลัคนาเกิดของคุณ ส่งผลดีให้เกิดกับชาวธนูนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของเครดิต ชื่อเสียงความสำเร็จทั้งหลายเอาล่ะใครนะคะที่รู้สึกว่าก่อนหน้านี้ คุณท้อแท้คุณหมดไฟ คุณไม่มีแรงบันดาลใจ ก็นับว่าดาวอาทิตย์นั้นจะย้ายเข้ามาฉายแสงทำให้ชาวธนูนะคะจะมีแรงฮึดจะมีพลังใจที่เข้มแข็งมากขึ้นและสิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะก็คือดาวอาทิตย์จะโคจรร่วมกับดาวศุกร์ดาวคู่สมพลก็ยิ่งจะหนุนส่งนะคะให้ชาวธนูจะประสบความสำเร็จนะคะในเรื่องของโชคลาภการเงินการหารายได้ของคุณก็จะกลับมาอยู่ในจุดที่ดีขึ้นนะคะเรียกว่าเจ้าชะตานะคะมีเกณฑ์จะได้รับกับความสมหวังหรือจะได้โชคได้ลาภแบบฟลุกๆเข้ามาจะมีชื่อเสียงเครดิตที่ดีหรือจะได้เงินได้โชคมาจากช่องทางออนไลน์จากการเดินทางไกลก็ได้นะคะส่วนดาวพระเกตนะคะดาวเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นก็จะยังโคจรกุมลัคนาเกิดของคุณก็ถือว่าเจ้าชะตานะคะจะมีเทวดามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มโทษคุ้มภัยให้และบางครั้งบางทีนะคะดาวพระเกตในตำแหน่งนี้ก็จะทำให้ศัตรูปรากฏตัวขึ้นมาเอาล่ะชาวธนูคะถ้ามีใครที่นินทาว่าร้ายคุณอย่างไรถือว่าคุณจะรู้ได้ทันทีนะคะว่าใครกำลังหมั่นไส้หรือกำลังใส่ความคุณและดาวพระเกตที่กุมลัคนานะคะก็ย่อมจะส่งผลให้เจ้าชะตาจะมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำมากขึ้นด้วยนะคะ และถ้าหากเรามองจากภาพรวมแล้วค่ะดวงชะตาของคุณนะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้จะดีมากกว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกประมาณสัก 35% นะคะเอาล่ะยังไงเราก็จะต้องรอให้ดาวพุธเขาย้ายราศีอีกหนึ่งดวงเนาะในวันที่1กันยายนถึงตอนนั้นค่ะจะเป็นจุดที่ดวงชะตาของคุณจะพ้นเคราะห์พ้นภัยดวงการงานดวงความรักจะกลับมาอยู่ในจุดขาขึ้นกันอีกครั้งแต่อย่างน้อยนะคะการที่ดาวอาทิตย์ได้ย้ายเข้าไปอยู่ในราศีสิงห์นั้นก็จะเป็นสิ่งที่เกื้อหนุนให้ชาวธนูนะคะจะมีความสุขมีความสำเร็จมีความสมหวังเข้ามาและปัญหาหลายอย่างที่คุณต้องแบกรับอยู่นั้นมันจะคลี่คลายได้มากขึ้นนะคะ ดวงการงานก็แน่นอนนะคะว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะดาวเจ้าเรือนการงานของชาวธนูจะยังโคจรอยู่ในตำแหน่งมรณะจึงส่งผลให้เจ้าชะตานะคะจะเกิดความท้อแท้มีความเบื่อหน่ายหลายคนก็จะหมดไฟในการทำงานอยู่เป็นระยะค่ะและยิ่งในช่วงตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะดาวการงานของคุณก็โคจรพักองศาโคจรถอยหลังจึงส่งผลให้การงานมันมีความติดขัดมีความล่าช้าไม่เป็นดังใจ การติดต่อการเจรจาใดๆมันก็จะไม่เป็นไปอย่างที่ได้วางแผนแต่ชาวธนูคะในวันที่ 18 สิงหาคมนี้ค่ะดาวพุธนะคะก็จะกลับมาโคจรเดินหน้าได้แบบปกตินั่นก็แปลว่าอะไรที่มันค้างคาคาราคาซังจะเริ่มเดินหน้าได้สักทีหลายคนนะคะคุณจะได้เริ่มมองเห็นแสงสว่างจากปลายอุโมงค์นะคะและก็จะได้เดินออกจากวังวนเดิมๆกันแล้วค่ะแต่เพราะว่าดาวการงานของเราในตอนนี้ยังโคจรอยู่ในตำแหน่งที่เสียหายนั่นก็แปลว่าเจ้าชะตาเองควรจะพูดให้น้อยๆเข้าไว้หรือคุณนะคะจะต้องระวังความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นได้คนค้าคนขายคนทำธุรกิจนะคะช่วงนี้คุณจะต้องอดทนประคับประคองกันไปก่อนนะคะเดี๋ยวเดือนกันยายนค่ะเดือนหน้าดาวการงานของคุณนะคะก็จะโคจรได้มาตรฐานที่โดดเด่นอยู่ในตำแหน่งแห่งความสำเร็จและถึงตอนนั้นนะคะถือว่าชาวธนูจะได้ยิ้มกว้างๆกับการงานกับการกระทำของคุณกันแล้วนะคะ ดวงการเงินสำหรับในตอนนี้ค่ะดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนการเงินของคนธนูจะยังโคจรพักองศาโคจรถอยหลังอยู่ในราศีกุมนะคะเอาล่ะแปลว่าสิ่งที่คุณจะต้องระวังจะต้องรอบคอบก็คือเพื่อนฝูงสังคมคนรู้จักทั้งหลายนะคะจะเป็นสาเหตุให้คุณต้องเสียเงินเสียผลประโยชน์โดยใช่เหตุค่ะกรกฎาคมนะคะต่อเนื่องไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนนั้นถ้ามีใครเข้ามายืมเงินนะคะเข้ามาชวนไปลงทุนนะคะหรือว่าขอร้องให้ชาวธนูไปเซ็นค้ำประกันใดๆคุณก็ควรปฏิเสธจะดีที่สุดนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะชาวธนูทั้งหลายในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้แม่หมอมองว่าสถานการณ์ทางการเงินของคุณจะมีความคล่องมือที่มากขึ้นนั่นก็เป็นเพราะดาวศุกร์นะคะเขาจะโคจรได้เกณฑ์กับดาวอาทิตย์ดาวคู่สมพลก็แปลว่าเจ้าชะตานะคะคุณจะสามารถหาเงินได้ดีนะคะจากช่องทางออนไลน์จากการเป็นตัวกลางนายหน้าและหลายคนนะคะก็ถือว่าโชคลาภส่วนใหญ่จะมาจากเครดิตชื่อเสียงที่คุณได้สร้างทำไว้เรียกว่าช่วงครึ่งเดือนหลังนี้คุณจะหาเงินได้ง่ายมากขึ้นนะคะเมื่อเทียบกับช่วงก่อนหน้าส่วนในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายนะคะเป็นไปได้ว่าชาวธนูมีเกณฑ์จะต้องซ่อมบ้านเกี่ยวกับระบบน้ำนะคะหรือจะต้องซื้ออุปกรณ์เกี่ยวกับระบบประปาระบบน้ำเข้าบ้านก็ได้และในส่วนของโชคลาภลาภลอยแน่นอนค่ะชาวธนูว่าคุณมีดาวพระเกตุโคจรกุมลัคนาเกิดนั่นก็แปลว่าคุณจะมีความฝันที่นำโชคมาให้หลายคนนะคะคุณก็จะรู้สึกเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองอยู่ดังนั้นถ้ามีโอกาสอย่างไรลองไปไหว้พระไปขอโชคขอลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือก็มีเกณฑ์ที่คุณจะสมหวังดังใจจะมีโชคมีลาภกันนะคะ ดวงความรักสำหรับดาวคู่ครองนะคะที่โคจรเป็นมรณะอยู่ในตอนนี้ก็จะส่งผลให้ในหลายคนหลายคู่อาจจะยังหลีกหนีไม่พ้นนะคะในเรื่องของความห่างเหินความห่างไกลจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันเท่าที่ควรบางคนนะคะก็จะมีความกดดันในเรื่องของชีวิตคู่มากเป็นพิเศษอาจจะต้องทะเลาะกันเพราะฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดติดเพื่อนติดสังคมมากเกินไปหรือก็มีโอกาสจะต้องไปเจอปัญหารักซ้อนมือที่3เข้ามาก็ได้ค่ะ ส่วนคู่ไหนที่ไปต่อไม่ไหวนะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ถือว่ายังมีเกณฑ์จะต้องเลิกรากันอยู่นะคะและสำหรับใครที่ยังโสดนั้นนะคะแม่หมอมองว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะตัวของคุณนะคะอาจจะไม่ได้โฟกัสกับเรื่องของคนรักความรักสักเท่าไหร่เพราะตัวของคุณอาจจะกำลังแบกรับความเครียดนะคะเกี่ยวกับปัญหา ในเรื่องของการเงินการงานซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ดวงสุขภาพก็พอดาวประจำตัวของเรานะคะไปโคจรอยู่ในตำแหน่งอรินั้นก็แปลว่าเจ้าชะตานะคะมีโอกาสจะบาดเจ็บเจ็บตัวได้อยู่ตลอดนะคะใครที่เป็นสายออกกำลังกายนะก็จะต้องระวังการบาดเจ็บกล้ามเนื้อนะคะโดยเฉพาะช่วงขากันให้ดีส่วนคนทั่วๆไปค่ะดาวพุธตอนนี้โคจรเป็นมรณะเนาะนั่นก็แปลว่ามีโอกาสที่คุณจะไปทะเลาะนะคะจะไปมีปากเสียงกับคนรอบตัวได้ค่อนข้างง่ายค่ะยังไงชาวธนูช่วงนี้อย่าได้ไปออกตัวแรงนะคะพยายามนิ่งๆเงียบๆเข้าไว้อดทนรอกันก่อนนะเพราะว่ากันยายนเดือนหน้าจะเป็นช่วงที่หลายสิ่งหลายอย่างเข้าที่เข้าทางและถ้าถึงตอนนั้นเมื่อเราได้ไปพูดไปแสดงความคิดเห็นในเรื่องใดผู้คนทั้งหลายก็จะเปิดใจรับฟังคุณมากกว่าในตอนนี้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตานะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมปี 2567 นะคะเอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะแม่หมอรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะหรือถ้าในท่านใดนะคะที่คุณใจดีกว่านั้นเนาะจะช่วยสนับสนุนช่องของเรานะคะด้วยการกด Donate Super Thanks หรือจะช่วยกันเขียนคอมเมนต์นะคะทักทายให้กำลังใจแม่หมอใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะยังไงแม่หมอก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่อง PKIM 563 Channel ด้วยนะคะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ